ครับผมก็กราบสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับเว็บไซต์น้องมาเก็ตออนไลน์นะครับผมก็จะมา รีวิวสินค้าสวยๆให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันอีกเช่นเคยนะครับ ผมก็วันนี้จะมารีวิวเป็น มอเตอร์ไซค์แบตนะครับ ผมตัวนี้ เป็นรุ่นที่Star Wars เขาใช้กันนะครับ ผมใช่ไหมฮะในหนัง Star Wars นะครับผม ใช่หรือเปล่านะครับ ก็ผมไม่ค่อยมั่นใจนะครับ ผมก็ตัวนี้ครับ เป็นเบาะหนังนะครับ เล่น USB ได้นะครับ AUX ได้นะครับผมมีไฟสถานะแบตบอกตรงนี้นะครับนี่ปุ่มสตาร์ทนะครับ เป็น ตัวสตาร์ทจะเป็นแบบปุ่มนะครับสตาร์ทตรงนี้นะครับ นี้ตัวสีฟ้าครับเดินหน้าถอยหลังนะครับ แตะคันเร่ง ตัวนี้6โวลต์นะครับแบตเตอรี่ ขับเคลื่อน2ตัวนะฮะ มอเตอร์2ตัวนะครับแบตเตอรี่6โวลต์นะครับผม มีที่ชาร์จให้นะครับ สามารถชาร์จกับไฟบ้านทั่วไปนะครับ ตู้ชาร์จอยู่ตรงด้านขวานี่เลยนะครับ เสียบเข้าตรงนี้เลยนะครับผม ครับก็ นี่ครับ ตรงนี้เป็นเบาะหนังนะครับ เป็นหนังนุ่มๆนะครับผม นี่ครับ สวยมากครับผม ราคาเบาๆนะวันนี้ก็คุณลูกค้าสนใจครับติดต่อสอบถาม เข้ามาได้เลยครับที่เบอร์ 085 ครับ 0424930 นะครับผมย้ำนะครับ 0850424930 ทางเราก็มีบริการจัดส่งกันด้วยนะครับ และยังมีบริการหลังการขายนะครับ รับซ่อมและจำหน่ายอะไหล่รถแบต ราคาเป็นกันเองนะครับ ผมสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาก่อนได้นะครับ หรือเข้าชมสินค้าอื่นเพิ่มเติมได้ที่ www ToysMarketOnline นะครับผม .com นะครับผม มีสินค้าให้คุณลูกค้าเลือกกันมากมายเลยนะครับผม ก็วันนี้ขอจบการรีวิวถึงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ ฝากกันไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ